ข้างใน
สวัสดีจ้าทุกคนจ้าวันนี้มาเก็บผักบ้านพี่อุ้ยจ้า สะระแหน่ ผักมิ้นมิ้นตูนะพี่อุ้ยอันนี้อะไรนี่
มิ่นตูไทย
อันนี้นะใกล้ๆนี่
หญ้าตัวน่ะ
ยานี่เอา ขี่ว่ามองเห็นเป็นผัก
นู่นมิ่นตูไทยสีขาว
อันนี้มิ้นตูฝรั่งนี่เนี่ย
จ้ะ
โอ้ยอย่างงามเลยสีม่วงๆเนาะ
ข้างในหนูขึ้น
เอาดอกไม้มาให้พี่อุ้ยแล้วก็มาหาเก็บผักเก็บนางบ้านเขาไปกิน <laughs> นี่นะอย่างงามนี่เนี่ยนี่ โอ้นี่งามเก่งอันนี้มันคนละสีเออสีเดียวกันมันยังไม่เข้ม
จ้ะของไทยตัวน่ะ
นี่เมของไทย
จ้ะ
มันหอมต่างกันไหมเนี่ย
เอาของฝรั่งจะเข้มกว่า
เออ ของฝรั่งอันนี้ของไทยนะหอมก่อน อันนี้เหมือนไม้มิ้นเนาะ
จ้ะไม้เมนใช่ไม้เมนสีดำน่ะสีจุ่มมา
พูดแล้วหอมเนาะ เออใช่ อืม มีแต่งามๆเลยเนี่ยน่ะยอดงามๆ
เก็บไปฝากอ้อย
นะ มีแต่งามๆเลยจะนู้นทางไหนนู่นนู่นน่ะ
ข้างในนี่นั่งพักแค่
ข้างในแกปลูกผักหลายอย่างเลย
เอา
มีแต่งามๆเลยตรงนี้ อันนี้สีอันนี้เป็นของไทย สีเข้มหน่อยสีม่วงๆก็จะเป็นของฟินแลนด์จ้ะ เด็ดให้มันลาดใหม่เนาะ สะระแหน่ อืม เดี๋ยวจับนี่กันนี่งามไหม เดี๋ยวไปเอาซุ้มโน่นก่อนโอ้ยจับมือเดียว
ข้างในหนุนผักบุ้ง
นะ
ข้างในมีผักบุ้ง
เดี๋ยวหนูถ่ายไอ้นี่ก็เก็บอันนี้ก่อน มีแต่งามๆเลยเนาะ บ้านแกปลูกหลายอย่างจ้ะ ปีที่แล้วออกก็พามาชมสตรอเบอรี่ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ มะยมป่าไอ้มะยมเนี่ยกำลังหน่วยจ้ะ อันนี้ปลูกอะไรนี่
ถั่ว
ถั่วอะไร
ถั่วถั่วแขก
ถั่วแขก
จ้ะ
นี่มาดูชมสวนผัก อันเนี้ยกระเทียมไหมเนี่ย
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย อ่าเนี่ยผักบุ้งเขากำลังขึ้น
ข้างบนด้วย
พอเม็ดอะไรนี่ผักบุ้งเนี่ยนางรัก
แมงลัก จ้ะ
ผักบุ้งไม่แต่งามๆเลยจ้ะ โอ้โอ้ เรือนน้อยๆก็ได้กินหลายอย่างเนาะ อันนี้ดอกดาวเรือง
จ้ะข้างในน่ะเป็นกุ้ยฉ่ายที่เพาะไว้เผื่อ
นี่ผักบุ้ง โอ้นะ
อืมเพื่อ เพื่อพี่น้อง
อันนี้อะไรนี่ขาวๆเนี่ย
เออถั่วพี่เพาะถั่ว
ถั่ว อ๋อ อะไรนี่มันขวดเนี่ย
ผักบุ้ง <laughs>
<laughs> พอไปหมายบ้านผักบุ้งไม่แต่งามๆเลยวันเนาะ
อืม
ผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะ โอ้ย หิว
เดี๋ยวค่อยมาเอา
โอ้ยนี่ อันนี้ก็ไอ้นั่นเหมือนกันสะระแหน่
จ้ะเก็บเอาอ้อเก็บเอา ขึ้นข้างในมันจะงามกว่าเพราะมันอุ่น
ขอเพื่อนที่ทำงานแล้วเตหมูบอกไม่ได้
อือฮึ
เสียดายเกิน
โอ้ยถ้าได้ปลูกพริกเนาะ
ปลูกพริกสักห้าต้นพอ
อืม
ไม่หัวหน้าใหญ่เข้ามาจาก เมืองหลวงไงพี่อุ้ย
อ่า
เขามาตรวจงานบ่อย
อืม
อันนี้อะไรขนาดนี่
ไอ้นี่ไอ้กุ้ยสากาเลยที่เป็นหัวน่ะหัวที่เขาทำส้มตำน่ะไหม
โอ้ย
ไม่ใช่ลั่นตูดเด้
ไม่ใช่ ไม่ใช่หัวสีแดงนะ
อืม
หัว
หัวสีแดงนะบีทูส
อ๋อ
อืมอันนี้คือหัวสีขาวที่ว่าเขามาทำส้มตำ
อ๋อ ลั่นตู่
เขาเรียกกุ้ยสากาเลย
อ๋อ
อืม
ไม่รู้จัก
ไอ้นั่นใบใหญ่ๆคะน้าฝรั่ง
อันนี้อะไรเนี่ย นี่นะคะน้าฝรั่ง
อืม
วาดเป็นยังไงนะคะน้าฝรั่ง
อืม
นี่กวางตุ้งเนี่ย
จ้า กวางตุ้ง
วาด หลายอย่าง โอ้อยากมีบริเวณบ้านแบบนี้กันเนาะ สงสัยจะเข่าแบบพี่อุ้ยหมดปันแหละ
มันมันมีความสุขเนาะมันอยู่กับสวน
นี่ อันนี้ตั้งโอ
จากที่ที่เราซื้อจากฝรั่งจากกระเป๋ามาแล้วพี่ก็แช่น้ำไว้มันออกราก
ตั้งโอฝรั่ง อ่า หนูเอาไอ้นั่น หนูเอาไปใส่น้ำไม่เฉย
อืมพี่ใส่น้ำแล้วมันออกรากพี่ก็มาลงสวน
อ่า โอ้คลิปนี้ก็ลาแค่นี้เลยได้มาหาเก็บผักบ้านพี่อุ้ยนี่ได้อย่างหลาย
ข้างบนเนี่ย
บายบายเด้อจ้า
อืม